ก็ต้องกราบสวัสดีสาวก Free Fire กันนะคะวันนี้ก็ผมครับ อาร์ เจ เอ็น เมฆนะครับนี่นะครับเราจะมาเล่น Fortnite เซิร์ฟไหนกันก็ไม่รู้นะครับผมเพิ่งโหลดมาเล่นดูนะครับเกมนี้น่าจะมันอยู่นะ นี่ฮะรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ฮะโอ้โห จำจัดสมาร์ทด็อกไม่รู้มันมันคือ Fortnite หรือเปล่านะผมเพิ่งเล่นเนาะ ถ้าใครรู้มันคือ Fortnite หรือเปล่านะฮะก็ลองคอมเมนต์กันได้ฮะแต่ว่าที่ผมเห็นน่ะคือมันเป็น Fortnite นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอ้โห ช่วงนี้ฝนก็ตกนะฮะ ก็มันสามารถทำลายได้ด้วยนะฮะบาเรียเนี้ย โอเคเข้าแล้ว เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปิดเสียงตรงนี้นะฮะ มันไม่มันไม่สามารถตั้งชื่อได้นะผมเจอหลายประเทศนะ โอเค
So you're the explorer heading to Aurora Valley, huh?
Free Fire ยังอัปเดต อัปเดตเสร็จแล้วนะ อัปเดตได้แล้วฮะ แต่ว่ายังเล่นไม่ได้นะฮะ
Boy, hot. Smoldering hot is my flame.
อือหือ
True hero. If you come across him in Aurora Valley, remember to get his autograph for me. If you think I'll be back to pick you up without getting that autograph first, you better think again.
โดดแล้ว ตอนนี้นะเซิร์ฟ Free Fire ยังปิดอยู่นะคะ ก็เลยเหลือแค่ อ่า ตอนนี้ยังมาเล่น Fortnite แทนกัน ดิ่งพระสุธาแล้ว ตอนนี้ยังเหลือคนอยู่ร้อยคนอยู่เลยนะยังไม่มีใครตายสักคนเลยนะฮะ ตอนนี้นะช่วงนี้ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกน่าจะตกทั่วประเทศนะคะ ก็ขอทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะผม อาจจะได้ไม่เก่งนะผมเพิ่งเล่นวันแรกนะ เป็นการลองหัดเล่นอยู่ แต่ถ้าทุกคนถ้าอ่ามีคนชอบเล่นชอบกันเยอะเดี๋ยวผมทำหลายๆรอบแล้วกันนะ นี่คืออะไรอ่ะ หืม แล้วมันสามารถ อ่า คล้ายๆ อันนี้เลยฮะ มันสามารถเก็บยิงอันนี้เพื่อ เพื่อที่เราจะสามารถ อ่า เก็บของได้นะฮะ เอ่อ ไปทำอันเนี้ย พวกนี้ได้นะฮะ นี่ ฮะ อันนี้คืออะไรอะท่านผู้ชม อ๋อ เกาะ มันคือเกาะทุกคน มันคือเกาะใช่ไหม มาฟาร์มปืนกันดีกว่า โอ้ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เอ้า เฮ้ย ยิงยิง โอ้ย อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค เปิดก่อน คิวอัมมาด ชึบ เราจะได้ปืน โอ้โห อย่างดี นี่ค่ะ แล้วก็ฟาร์มไปด้วยฮะ ฟาร์มไป อ่า ผมนี่จะเป็นคนที่ฟาร์มเสร็จแล้วก็ ถล่มทิ้งอะ ถล่มทิ้งอะ จะเอา จะเอาของไปทำไอ้พวกนี้ฮะนี่ ต้องเก็บให้ได้เยอะๆฮะ เวลาตอนท้ายเกมนี่จำเป็นนะ เพราะว่าท้ายเกมนี้นี่ต้องใช้เยอะฮะ คล้ายๆไอวอลฮะ ง่ายๆ ถ้าคนเล่นเกม อ่า เนี่ยแล้วเล่นสเต็ปแบบตั้งพวกฉลับไม้อะไรเนี่ยได้เร็วก็จะเล่น Free Fire แล้วตั้งได้เร็วนะฮะ เกมนี้น่าจะเป็นการฝึกตั้ง ice wall เลยได้ด้วยเลยนะฮะ เกมนี้แนะนำให้เรามาหาเล่นดูได้ฮะ ผมไม่ได้จ่ายนะ แต่ผมเป็นลองเล่นดูก็โอเคฮะ ตั้ง ice wall ได้เร็วขึ้นนะเวลาผมเล่น ยิงยิงยิง อันนี้เท่าไหร่ผมมีเท่าไหร่แล้ว โอเค มีไม้ไปสองร้อย อันนี้อันสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวมีจะมีคนมาสงสัยว่าทำไมบ้านมันหายไปนะ เกมนี้มันจะไม่คล้ายๆ Fortnite เลยนะ เพราะ Fortnite มันจะมีค้อนนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น อา เป็นปืนนะ ไปเจาะขุดเจาะได้ฮะ อันนี้กระสุน เอ เค สี่สิบเจ็ด ตอนนี้ผมอยู่ในวงนะฮะ เกมนี้ก็ดูดีนะ ภาพก็สวยดีนะ แต่ว่าก็ ก็อย่างที่ว่าฮะ มันก็ยังแบบ ดู ดูยังไม่ค่อย อ่า เหมือนเกมปกติเท่าไหร่นะฮะ อันนี้คืออะไรผมขอลองใช้ดูก่อนดิ อ๋อ มันคือโล่คล้ายๆ คล้ายๆไอวอลปะ คล้ายๆไอวอลปะ อ๋อ นี่ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆค้อนนะฮะ น่าจะใช่แหละ มันยิง มันยิงถนนได้ปะวะ อ๋อ ไม่ได้ ยิงไม่ได้ ใคร ถ้ามันยิงได้นี่มันเกี่ยวจ้าสมาร์ทด็อกมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้มันยิงได้ปะวะหิน ก็ไม่ได้เหมือนกัน เอาง่ายอะไรที่มันอยู่ในเกมนี้นะฮะ มันตีไม่ได้ยกเว้นบ้านนะ บ้าน ถ้าเป็นบ้านนี่มันตีได้เนี่ย เดี๋ยวผม อ่า คานขึ้น เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มก่อน ฟาร์มเสร็จแล้วก็ถลุงบ้านเลยฮะ ผมมี เอ เค โคตรเยอะตอนนี้ เราเป็นปืนกันดีกว่า โอเค แล้วก็ปืนนะ สามารถยิงถลุงบ้านด้วยฮะ ดูดิ เป็นไงฮะ ปืนของจริงป่ะล่ะฮะ นี่ก็ทำได้ฮะ มันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่ Fortnite แบบของจริงอะนะ มันก็โอเคอยู่ มันก็เล่นได้อะฮะ ทำยิงได้เร็วด้วย เป็นไง บ้านหายหมดเลย นี่ไม่เหลือบ้านนะฮะ เราไปฟาร์มกันต่อดีกว่า เฮ้ย อันนี้ก็ตีได้แบบว่าต้องดูกันดิ เฮ้ย อันนี้ตีได้ อันนี้ตีได้ เราใช้นี่ตี โอ้โห อย่างรัว นี่กระสุนจะหมดว่ะทุกคน เราไม่น่าเล่นเยอะเลย ฉวยพี่ฉวย กระเป๋าเต็มทุกคน โอ้ได้ยินเสียงปืน แตกหนึ่งสวยพี่จวย อุ้ยลูกซอง ลูกซองของดีฮะ เราหาปืนเก่งก่อน อันนี้แหละ สวย นี่ฮะ เออ ผม ผมแม่ง <tsk> อยู่แล้วฮะ สไน ก็ผมไม่ได้อยากจะโม้อะไรเยอะนะ สไนผมก็เล่นได้พอสมควรนะฮะ ก็ นี่มีอะไรอะทุกคน อ๋อ ยา ยา มันคือยา อืม ก็ อันนี้ก็แรงเหมือนกันนะฮะ ถ้าบอกไม่แรงให้คิดใหม่นะ ตอนนี้เราจะไป อ่า ตรงนี้กันนะฮะ ซึ่งเส้นทางผมยังไม่รู้มันต้องเดินไปทางไหน ตอนนี้ก็คนก็เหลือน้อยพอสมควรแล้วนะฮะ อันนี้ก็ตั้งได้เล่นได้เลยเนี่ย อย่าตกเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม อย่าตกฮะทุกคน ถ้าตกคือตายฮะ เดี๋ยวผมจะทำการ อ่า เดินขึ้นไปฮะ ขึ้นไปเพื่อหาคนนะ ขึ้นไปให้สูงที่สุดฮะ โอ้ทุกคนผมร่วง ผมร่วง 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 <laughs> เพิ่งเล่นวันแรกเอาอะไรง่ายมากฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่ออีกเกมหนึ่งเลยแล้วกัน เอ้ย มันเหมือนได้ค่ะ พับจี กับ Free Fire ผสมกันนะฮะ พับจี กับ Fortnite เพราะว่าเวลาเล่นปกติมันก็จะไอ้เนี่ยฮะ มันจะ เอ่อ ช่างมันไปกันต่อดีกว่า ไป โอเค หาห้องเจอแล้วนะฮะ ฝนก็ตกหนักนะ ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ เพราะฝนมันตกหนักนะ ทุกคนต้องเข้าใจผมด้วยแหละ เออ โอเค โอ้โห ปิง ปิง ปิงโคตรแรง ตอนนี้นะผมมี อ่า บาเรียอย่างเยอะ จึ๊บ หมดแล้ว มาดูกันว่ามันจะยิงรถได้ไหม มันจะมันสามารถ เอ้ยผมเจอผมจะหยิบปืนมายิงคนนะฮะ อันนี้คือปืนอาลูกซอง โอเค ลุยกันต่อฮะ เสียงฝนหนักมากนะจังหวะนี้ แล้วทีนี้ผมจะลองลองหาปืนยิงดีกว่า เราจะไปลงตรงนี้กันนะฮะ นี่คือดินแดนสีม่วงนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการอ่า ทำการลงไปที่ดินแดนสีม่วงเลยนะ กำลังวินไปที่ดินแดนสีม่วงนะฮะ เราจะเงินเหินฟ้าผู้พิทักษ์ไปเลยฮะ ข้างบนก็มีคนอ่าไม่คนอยู่เครื่องบินนะ โอเคผมดูถ้าผมจะมาถึงดินแดนผู้พิทักษ์แล้วนะฮะ โอเคถึงนะฮะ จังหวะนี้คือถึง ถึงด้วยนะ โอ้โห สุดยอด ดิ่งพระสุธาฮะ จังหวะนี้ <coughs> จะลงบ้านข้างบนนะฮะ ลงมาเราได้หีบผมก่อนเลยนะฮะ ขอให้ได้ เอ่อ ปืน เอ เอ ปืนสไนนะ ได้ เอ เค แทนนะฮะ โอ้โห ยังชอบ ยังชอบเลย อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ ตอนนี้เราได้เป็นปืนลูกซองแล้วนะฮะ โอ้โห ยัง ยังโก้ครับ ได้ลูกเต๋าแล้ว ได้อีกไว้ โอ้โห ยังโก้ ยังชอบอะครับ โอ้โห ยังสวย ได้เกาะ ได้เกาะ หืม อย่างวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนี้มี มันมีสองอันนะ เดี๋ยวผมขอทางของทางออกไปก่อน ป้อง อืม ตรงนี้มีสองกล่อง ได้ปืนเลย อุ้ย อันนายว่ะ เอ้ย เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ แปด ถอยดิ อีกกล่องได้อะไรฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกกล่องนึงนะ อีกกล่องได้สกาฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนจาก เอ่อ อันนี้ฮะ เป็น อ่า สกาแทนนะ โอเค แล้วก็นี้เราก็ทำการพังแล้ว ผมได้ยินเสียงเท้านะ เดี๋ยวผมดักยิงคนดีกว่า แต่มันน่าจะมีคนมานะ ผมได้ยินเสียงเท้าอยู่ แถวนี้แหละฮะ โอ้โห สองทางเลย ไหวไหมนี่ ไหวบ่ดิ จะไหวไหมนี่ อยู่มันอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมผมไปตามตามล่าฆ่ามันดีกว่า อืม ผมได้ยินเสียงเท้าแถวนี้ อยู่ไหนอะจ๊ะ อยู่ไหนอะจ๊ะ นั่นไงนั่นไง แตกเอาไม่แตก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  เฮ้ยปืนมาผมหมด ไม่ตาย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 แตกหนึ่งสวย บายบาย เฮ้ยได้ลูกซองอีกแล้วฮะนี่ฮะได้ลูกซองอีกแล้ว เฮ้ยมีคนมีคน มีคนเลยผมยิงวะ ไหนแล้วไหนไหนมาฟาร์มกันต่อ ฟาร์มหินไว้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่มีปืนเราไม่มีนี่ฮะนี่นี่ฮะนี่ฮะได้แล้ว ฟาร์มต่อฮะเจ้านี้ต้องฟาร์มคล้ายๆเกมฟาร์มกับเกมอ่ามันเป็นการฟาร์มหินนะฮะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยฟาร์มไป นี่ฮะโอ้ยโดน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  โดนจากไหนยิงวะ จะไหนจ้าอยู่ไหนจ้า ว้ายเฮ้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 ย อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนกันทุกคน ผมกลัวคนมากเลยตอนนี้โอ้โหเริ่มระแวงคนซะงั้น อยู่ไหนจ้า โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกดมาก่อนกดมาก่อนมาก่อน โอ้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  โอ้ยกระสุน reload แตกสอง ผมได้ปืนทำลายมาฟรี ไม่คุณก็ทำลายได้ด้วยด้วยจังหวะนี้ข้างล่างมีอะไรวะ ไปกันต่อดีกว่าท่านผู้ชม ไปกันต่อดีกว่า เอ้า เราจะต่อตัวไปฝั่งนู้นกันนะฮะ ไม่ได้ต่อตัวเดี๋ยวเราใช้การอาตั้งท่าดักไปนะ ตั้งคลิกซ้ายอ่าขวา ซ้าย ผมมาดูก่อนนะผมอยู่ในกลาง ผมอยู่กลางวงพอดีนะเดี๋ยวผมจะ ไปฝั่งนู้นสักสักหน่อย ต้องค่อยๆตั้งนะ อย่าจะอย่ารีบนะ ถ้ารีบมันจะอ่าเจอเขาชิบหายเอาได้นะ โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิงเฮ้ยอย่า อย่ายิง โอ้ยดีตกน้ำ โอ้ยโอ้ยโดนโอ้ยโดน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตั้งดิเฮ้ยตั้งดิเฮ้ย ตั้ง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  ตั้งครับตั้ง แตกสาม โอ้ยโดนโอ้ยโดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อะไรของมันวะยิงเก่งเหลือเกินเนาะ อืม เอ็กเอ็ม แปด นี่ของดีจริงๆ วี เอส เอส ด้วย วี เอส เอส แล้วก็เอ่อปืนลูกซอง เก็บอันนี้มาด้วยนะฮะ ให้เราเล่น เอ็ก เอ็ม แปด ดีกว่าเหมือนเดิมโอเคไป เกือบแตกฮะ อื้อหือดีนะเมื่อกี้เมื่อกี้ไม้เยอะมากไม้ไม่เยอะที่แพ้นั่นเนี่ย เยอะไปดีกว่า โอเคโอ้โหดูดีผมสาสร้างทางมาแม่งยิงแล้วดีผมตกตรงไม้พอดีนะผมไม่ได้ตกตรงพื้น ตกตรงน้ำอ่ะเออเฮ้ยโดนยิงอีกแล้ว นี่อยู่นะคงอย่าเปรี้ยวให้มากจำเอาไว้ ไม่แน่มาดิผมตั้งบาเรียสู้ได้ไหม มา ผมจะตั้งอาที่กำบังด้วยนะอุ๊ย ยังวะ ไหนวะหวัดดีหวัดดี หวัดดีแตกสาห้าได้ห้าคิวแล้ว ผมน่าจะเล่นกากอยู่นะเพราะว่าผมอ่าเพิ่งสร้างถัดมานะ เขาเล่นไม่เป็นนะ อันนี้คือดินแดนสีม่วงเหรอ พี่ลิกพี่ลิกพี่ลิกฝากไปติดตามช่องลิกด้วยนะฮะพี่ลิกของพี่ชายสุดหล่อนะฮะ ช่องนี้มีสาระหน่อยนิดนึงที่เหลือน่าจะไม่สาระน่าจะเป็นสารู้ฮะ <laughs> แต่เขาก็มีสาระนะ ผมกลัวมันเป็นรอบที่แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นประวัติซ้ำรอยอะพี่ทุกคน ไม่งั้นผมกำลังสร้างสะพานอยู่ฮะ กำลังจะต่อสะพานไปด้วยกันนะ สร้างสะพานก่อน อ่า พอดีไม้เยอะ รวยไม้ กำลังซ่อมสะพานนะ ซ่อมไป อ่า เสร็จแล้ว นี่ฮะ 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 อ้าว พอดินโรยไม้ อ๋อเอ้ย เอาเฮ้ย เอาล่วงว่ะ เอาเฮ้ย อะไรเนี่ย เอา โอ้โห เอ้ย เอาเฮ้ย เอา อ๋อ เอาเมื่อกี้ผมเมาทุกคนโทษที อะจ๊ะ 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 ขึ้นไม่ได้ว่ะ อ่า ต้องทำอย่างนี้เหรอ นี่ อ่ะ แล้วก็ อันนี้ อ่ะ ขึ้นได้แล้ว โอเค นี่นะฮะ เป็น อ่า สะพาน โอเค นี่คือสะพานเนาะ โอ้ย ล่วงอีกแล้ว อ๋อ รู้แล้ว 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 ผมรู้สาเหตุแล้ว ผมรู้สาเหตุแล้ว นั่นไง แล้วผมจะขึ้นยังไงล่ะปะโท เอา โอเค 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 ขึ้นได้ ขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้ก็บ้าแล้ว ขึ้นได้ก็บ้าแล้ว สวยอยู่ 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 อ่า ตรงนี้ต้องตั้งเป็นอันเนี้ย อ่า อ่า สวย ขึ้นได้ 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 อ่า แจ๋ว แล้วทำไม อ่า ผมกดย่อง แล้วก็ยิงตรงนี้ทิ้งก่อน อ่า แล้วเราก็ทำการ อ่า ตั้งอันนี้ นี่ อ่า สวย แล้ว โอ้ โดนยิง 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 อ่า แล้วผมก็ตั้งตรงนี้ นี่ ปิง ปิง อ่า แล้วก็ เอ่อ ตั้งตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้กันหล่น เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ อ่า อ่า ถูกแล้ว ถูกแล้ว ขึ้นมา นี่คือสะพาน อ้าว เฮ้ย ได้ยินเสียงตีน เสียงตีน อืม อืม ไม่ใช่คนแบบวะ แล้วมันโอ๊ย โดน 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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทางไหนวะ ทางไหนวะ จ๋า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  เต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  ต้มต้ม ฮกขิว โอ้ยโดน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  เจ็ดคิว สวยพี่สวย สนายมีไหมสนายมีไหม มีสนายไหมไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดแตกว่ะ เอาผมตั้งอะไรของผมวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ผมเล่นอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยนั่นไงสะพานสะพาน อย่าทำลายสะพานผมนะ นี่เออสวยลงไปดิ โอ้ยโอ้ยโดนโจมตีอีกแล้วโดนโจมตีสองทางเลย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 เหรอบอกหำโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวตั้งตั้งไอวอตั้งไอวอนี่แหละตั้งไอวอ ไม่ไหวให้ตั้งไอวอไม่ไหวให้ตั้งไอวอ จำเอาไว้นี่แน่ นี่แน่จะวัดปะล่ะฮะจะวัดปะล่ะ จะวัดปะล่ะ ฮะ เฮ้ยคนคน ไม่ยิงมันอะโถ อือหือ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 ปืนโคตรดีดปืนโคตรดีดปืนโคตรดีด เออกระสุนเร็วๆดิเฮ้ย นี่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 แตก เกือบตายฮะ เกือบตายแล้ว ผมได้กี่คิวแล้วแปดคิวฮะจังหวะนี้ อ่าคือผมต้องทำการอ่าปาไป ปาไปทำลายสะพานนะมันจะได้ไม่ต้องขึ้นมา ปาไป อ่าหนึ่งอัน อันนี้ป้อมป้อมอ่าตั้งป้อมตั้งป้อม อ่าตั้งป้อมตั้งป้อมโอ้ยระเบิดเวลา สักพักหนึ่งมันจะระเบิดเวลานะ โอเคสวย อือหือเอ้า อ๋อระเบิดระเบิดเวลา โอเคได้ที่สองก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะไปละบ๊ายบาย